สวัสดีค่ะวันนี้มาร่วมงาน ELLE Fashion Week
ใช่ค่ะ มางานแถลงข่าวของ ELLE Fashion Week ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เออ
ก็อยากดูเหมือนกัน ค่ะ
ส่วนตัวชอบเออ
ก็หนูน่าจะไปตาม feel ตัวเองมากที่สุดนะคะเพราะหนูรู้สึกว่าบางเทรนด์ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าการแบบสร้างเทรนด์เองเป็นสิ่งที่แบบเหมาะกับเรามากกว่า
แล้วเราเราชื่นชอบสายแฟร์มาขนาดไหน
เราสายแฟร์ขนาดไหนคะ
ก็ชอบนะคะ เป็นคนชอบติดตามแบบว่าแฟชั่นอยู่แล้ววงการแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นคนชอบดูแฟชั่นโชว์มากๆค่ะ งานนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องมาให้ได้ค่ะ
ต้องมา เอออ่ะล่าสุดคลิปร้องเพลงกับคุณอา
อ๋อ ค่ะ
คุณอาโพสอันนี้คือ มา match กันยังไงหรือว่าชวนกันมายังไง
ค่ะก็คลิปที่ร้องเพลงกับอาอุ่มก็คือเหมือนอาอุ่มชวนร้องค่ะเพราะว่าหนูอะไปร้องเพลงขอจันกับพี่ตุ๊กที่งานงานหนึ่งอะค่ะแล้วก็อาอุ่มก็เลยบอกว่าเอ้ยอาอาร้องเพลงนี้เป็นแบบมาทำ cover กันค่ะก็ก็เลยหนูก็เลยแบบจัด session อัดเลย
ปกติไม่ค่อยเห็นอะคุณอาเขาร้องเพลง
ใช่ค่ะหนูก็หนูก็บอกเขาว่าเอ้ยนี่ทำคอนเทนต์แบบว่าหลากหลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
feedback ดีเลยนะคะ feedback
หนูก็ตอนแรกหนูแบบบอกว่าอุ๊ยแล้วถ้ามันไม่ดีล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แล้วหนูก็เลยบอกว่าเออแบบเหมือนตั้ง bet กับอาอุ่มไว้ว่าใครต้องเลี้ยงข้าวถ้าเกิดว่า
หรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงนะ
ก็คือเหมือนถ้าถ้าไม่ถึงยอดอะไรสักอย่างอะค่ะหนูต้องเลี้ยง
อ่า
เอ้ย
ยอดไลค์หรือยอดยอดวิว
ยอดยอดวิวค่ะยอดวิว
เออเออตั้ง
แล้วสรุปคือยังไงคะ
เหมือนเหมือนอาอุ่มเหมือนแอลลี่ต้องเลี้ยงข้าวค่ะ
จริงเหรออลิอลิตั้งไว้เท่าไหร่
ใช่เพราะว่า หนูบอกว่าถ้าถึงหมื่นวิวหนูก็จะดีใจมากแล้ว
เออถ้าถึงหมื่นวิวอลิจะเลี้ยงข้าวอา
ถ้าถ้าถึงหมื่นวิวใช่หรือเปล่าอ่ะไม่ถ้าเกินคือหนู
เออ
อ่
เลี้ยงค่ะแต่ว่าหนู
อ่าซึ่ง
า
คิดว่าอุ้ยน้อยกว่าหมื่น
ซึ่งเกินแน่นอน
ก็ก็เกินมาพอสมควร
แล้วแล้วได้เลี้ยงอาหรือยัง
ยังเลยค่ะแต่เดี๋ยวต้องนัดเลี้ยงข้าวค่ะ
ค่ะ
<laughs> มีคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็ แปลกแปลกแปลกตาดี
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่าสนุกดีแล้วก็หนูก็ได้แบบทำอะไรหลายๆอย่างด้วย
เออ จะมีโอกาสคนในครอบครัวคนอื่นไหม
ก็ป้าป๋าป้าป๋าเพิ่งไปดูหนูถ่ายรายการร้องเพลงอยู่ค่ะก็หวังว่าจะได้ร้องเพลงด้วยกันคิวเขาก็แน่นค่ะ
เออ เออ ซึ่งยังไม่เคยนะ
ยังยังไม่เคยเลยค่ะ
มีแอบชวนไว้บ้างยังคะ
จริงๆก็ชวนชวนไว้แล้วนะคะเคยชวนเล่นๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบบางทีคิวไม่เข้ากันหรือแบบเราแบบไม่รู้จะร้องเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
อย่างล่า
แม่ไหม คุณแม่ไหมพี่จอยไหม
แม่ อุ๊ย
เอาให้ครบทุกคน
แม่นี่เขาแบบว่าคิวทองมากเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเขาต้องดูแลหนูด้วยแหละแต่ว่าแต่ว่าแม่ก็จะเป็นสายแบบอุ๊ยไม่เอาแม่ไม่อยากออกกล้องแม่ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่เขาเก็บตัวเขาเก็บตัว
อย่างก่อนหน้านี้เหมือนเราไปแสดงโชว์ที่ต่างประเทศมา
เออ
อ๋อใช่ค่ะไปไปจีนมาก็สนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็คนที่เฉิงตูน่ารักมากๆเขาแบบว่าให้
เป็นไงบ้าง
energy ที่ดีมากๆค่ะแล้วแบบเขาเขากรี๊ดเชียร์เราตลอดเลยมันก็เลยทำให้หนูมี กำลังใจมาก
มัน มันคือเทศกาลดนตรีที่เฉิงตู
ใช่ค่ะใช่
เป็น stage ที่คนดูกี่หมื่นกี่แสนรู้ไหมอันนี้
เหมือนเหมือนสองหมื่น
คนเยอะมากนะ
คนเยอะมากค่ะหนูก็ตกใจมากตอนแรกหนูคิดว่าเออไม่ไม่น่ามีใครมาดูเพราะว่าหนูเล่นค่อนข้างเร็วอะค่ะแต่ว่าเขาก็มากันหนูก็ดีใจมากๆเลย
เออ เออเออ
แต่แฟนๆก็แอบแซวว่าเซ็กซี่เหมือนกัน
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่หนูใส่เสื้อกล้าม ขาไม่สั้นเลย
ขับไม่สั้นเลย
ขาไม่
มาโชว์เองเออ
อุ้ยโชว์น้อยโชว์นิดเดียวเองค่ะเห็นแค่เซนติเมตรเดียวไม่ไม่มากไม่มาก
เออเออ เออ นึกว่าจะแบบเอ้ยฉีกลุกงี้
ไม่ไม่ไม่ฉี่ค่ะไม่ฉี่หนูยังเป็นเด็กสองขวบอยู่ค่ะ
เออ <laughs> แล้ว stage หน้าต้องแบบว่าเตรียมเตรียมตัวให้ ให้เยอะกว่าเดิมไหม
น่าจะต้องเตรียมใช่ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าทุก stage ก็อยากให้มันพิเศษทุกครั้งอะค่ะก็หวังว่ามันจะพิเศษสำหรับคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งหนูก็เลยแบบจะสนใจมากๆเรื่องการแต่งตัวหรือว่าโชว์เต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เริ่มไปหลายประเทศแล้วเหมือนกัน มีประเทศต่อไปอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะคิว
ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้มีมีไปต่างประเทศค่ะแต่ว่ายังบอกไม่ได
หรือว่าจำไม่ได้
้ว่าไป อ๋อจำไม่ได้ด้วย <laughs> ก็
<laughs>
ก็มีค่ะเดี๋ยวทุกคนจะได้ติดตามเห็นแน่นอนใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณแอลลี่
จำไม่ได้
จำไม่ได้ด้วย